สวัสดีครับทุกคนวันนี้ ผมจะพาทุกคนนะครับมา เปลี่ยน น้ำมันเครื่องของ รถจักรยานยนต์นะครับมอเตอร์ไซค์ Yamaha Fino นะครับ ซึ่ง ผมได้ สั่งซื้อน้ำมันเครื่องนะครับมาจาก ทางอินเทอร์เน็ตนะครับ สิ่งไหนที่เราทำได้เองแล้วก็เดี๋ยวเราจะลองทำดูนะครับซึ่ง ก็ยังไม่เคยได้เปลี่ยน เองสักทีนะครับส่วนใหญ่ก็คือจะเอาเข้าไปที่ศูนย์นะครับแต่วันนี้ก็ เดี๋ยวจะมาลองเปลี่ยนเองนะครับทีนี้ก็ จะมีนะครับอุปกรณ์ นี่ครับ ประแจบล็อกนะครับ เบอร์12ใครไม่มีก็อาจจะใช้เป็น นี่ครับประแจแหวนก็ได้นะครับประแจแหวน เบอร์12นะครับ แล้วก็เป็น คีมนะครับ สำหรับเปิดฝาของ ตัวเติม ทีนี้ก็ การ เติมก็จะเป็นเติมผ่านจุกตรงนี้นะครับ จุกพลาสติกตรงนี้ก็จะแน่นหน่อยนะครับต้องใช้ ตัว คีมนะครับในการหมุนออก อันนี้ใน ด้านของ ช่องที่จะต้อง ถ่ายน้ำมันออกนะครับก็คือจะ อยู่ที่ ฝั่งตรงข้ามนะครับ ฝั่งตรงข้าม ประมาณตรงนี้นะครับ ซึ่งจะเป็น ส่วนของ ใกล้ๆกับตัวสปริงขาตั้งคู่นี่นะครับจะเป็น หัวน็อตเบอร์12นะครับอันนี้ก็ จะทำการ คลายน็อตตรงนี้นะครับเพื่อให้ น้ำมันในห้องเครื่อง ไหลออกมานะครับเดี๋ยวเรามาลองทำดูนะครับ เดี๋ยวเบื้องต้นก็เดี๋ยวจะ หมุนตัว ฝาเติมนี่ก่อนนะครับให้มันมีอากาศ ที่จะทำให้การไหลของน้ำมันมันก็จะไหลดีขึ้นนะครับ โอเคนะครับหมุนไว้หลวมๆก็ได้นะครับตอนนี้ นี่ โอเคนะครับหมุนไว้แค่นี้ก็พอละ นี่เราก็มาทำการ คลายน็อตนะครับ เพื่อที่จะ อ๋อลืมบอกไปนะครับก็จะต้องมีตัวนี้นะครับเพื่อที่จะ รองน้ำมันเครื่องนะครับให้มันไหลเดี๋ยวมันจะเปื้อน เดี๋ยวมันจะ เปื้อนพื้นต้องหมุนฝั่งซ้ายออก แน่นมากเลย ไม่หมุนไม่ออกเลย แน่นมากๆ แน่นมากๆเลยครับ ก็ ต้องใช้กำลังนิดนึงนะครับโอเคออกแล้ว โอเคเดี๋ยวเรามาลองน้ำมันลองดูนะครับ ว่าน้ำมันจะไหลออกตรงนี้ ใช้มือขันออกนะครับ โอเค ใช้เวลานิดนึงนะครับให้มันไหลออกให้หมดก่อน ถ้าจะให้ดีก็เอียงๆรถนิดนึงนะครับเพื่อจะได้ให้มันแบบ ไหลได้เร็วขึ้นนะครับ โอเคครับไหลออกเกือบจะหมดแล้วนะครับปล่อยให้มันไหลออกให้หมดก่อนนะครับ ทีนี้เราก็เดี๋ยวมา เติมน้ำมันนะครับ เติมน้ำมันอันใหม่ลงไปแต่ว่าประเด็นก็คือว่าตรงนี้นะครับ ตรงที่จะเติมนี้ครับตรงจุก เติมน้ำมันนะครับคือในช่องนี้ ก็จะลึกหน่อยนะครับ ไม่สามารถที่จะ ใช้ ตัว ขวดน้ำมันเทลงไปได้นะครับจึงต้อง ใช้วิธีดัดแปลงนะครับตอนนี้ก็คือ ใช้ กระดาษแข็งนะครับกระดาษแข็ง โอเค ทำเป็นกลวยนะครับ ทำเป็นกลวยยัดเข้าไปแทนนะครับ เพื่อที่จะ เติมน้ำมันได้ ดีขึ้นนะครับก็คือ โอเค นี้เราก็จะ เติมน้ำมันใหม่เข้าไปนะครับให้มันไปไล่อันเก่าออกให้หมดก่อน นิดนึงนะครับไม่ต้องเติมเยอะ เพื่อไล่ น้ำมันเก่าออก โอเคเดี๋ยวเราก็จะเติมเข้าไปนิดนึงนะครับ ชึบ โอเค โอเคให้ไหลออกฝั่งทางโน้นนะครับ แข็งไว้อีกนิดนึงก่อน หลังจากที่เรา ใส่ น้ำมัน เข้าไปแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะทำการปิด รูนะครับปิด รูน้ำมันก่อนนะครับ โอเค ปิดเลยนะครับแล้วก็หมุนให้แน่นเหมือนเดิม ชึบ เอาพอตึงๆพอนะครับ เดี๋ยวถ้าขันแน่นเกินไปเดี๋ยวจะเกลียวรูดนะครับผม เป็นเรื่องใหญ่เลย ก็เอาตึงๆมือก็พอละ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรา เติมน้ำมันเข้าไปเลยครับคันนี้ ตอนนี้เราก็ถึงคราวที่จะต้องเติมน้ำมันกันแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นน้ำมันเครื่อง 4 จังหวะนะครับ SAE 40 AT ก็คือจะเป็น น้ำมันเครื่องสำหรับ รถที่ใช้สายพานนะครับ เดี๋ยวเราเติมไปให้หมดเลยนะครับ ก็ อยู่ที่ปริมาตรก็คือ 800 มิลลิลิตรนะครับ หรือว่า 0.8 ลิตรนะครับ ต้องเติมให้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเติมกันครับ ก็ใช้วัสดุที่มีในบ้านนี่แหละนะครับ เป็นกระดาษแข็งนะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับ เติมหมด กระปุกไปเลย 0.8 ลิตรนะครับ เสร็จแล้วก็ เอากลวยกระดาษนี้ทิ้งไปเลยนะครับ ใช้แล้วทิ้งเลยครับ ใช้จุกปิดคืนไว้เหมือนเดิม ใช้ครีมช่วยหมุนเพื่อให้แน่น นิดนึงนะครับ พอตึงๆมือนะครับ โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ สำหรับการเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เจ้าหนูน้อยฟีโน่ของเรานะครับ